สวัสดีค่ะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงมีพระอัจฉริยภาพในหลากหลายด้าน รวมไปถึงด้านการสื่อสาร พระองค์ทรงช่วยให้ประชาชนพ้นภัย ภายใต้พระนามเรียกขาน VR ศูนย์ศูนย์เก้า วันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานกสทช จะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้กันค่ะ พื้นที่ที่เป็นสำนักงานกสทช ในปัจจุบันนี้ เคยเป็นกรมไปรษณีย์โทรเลข ซึ่งรับผิดชอบบริหารคลื่นความถี่วิทยุแห่งชาติ และได้ก่อตั้งชมรมวิทยุอาสาสมัครขึ้น ชื่อว่า Voluntary Radio หรือ วี อาร์ โดยกรมไปรษณีย์โทรเลขได้ทูลเกล้าถวายสัญญาณเรียกขาน VR ศูนย์ศูนย์เก้า แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงสนพระราชฤทัยอย่างยิ่งในกิจการ
ค่ะ
วิทยุสมัครเล่น เพราะว่าอยากต้องการที่จะสื่อสารกับประชาชน
ค่ะ
โดยตรง
และพระองค์ท่านก็ทรงดูแลทุกสุขของประชาชนด้วย ผ่านทางวิทยุสมัครเล่นนี้
ครับ ครับเนื่องจากในขณะนั้นพื้นที่ตามแนวชายแดนนั้นเป็นพื้นที่ที่เป็นสีแดงมีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มาก
ค่ะ ค่ะ
และท่านเนี่ยเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาจริงๆ
ค่ะ
ดังนั้นเองพระองค์ท่านเนี่ยจึงสร้างโครงการต่างๆเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยที่อยู่ห่างไกลนะครับสามารถที่จะลืมปากลืมตาอ้าปากได้แต่เนื่องจากพื้นที่เนี่ยอยู่ห่างไกลมาก
อืม
เครื่องมือที่สำคัญที่สุดคือเครื่องมือสื่อสารนั่นเองนะครับ
อืม
อันนี้เป็นเครื่องมือวิทยุคมนาคมที่ใช้ในรุ่นเดียวกันกับที่พระองค์ท่านใช้ในวังสวนจิตห้องทรงงานของพระองค์ท่านก็จะมีเครื่องเหล่านี้นะครับอันนี้จะเก่านิดหนึ่งนะครับแต่เป็นในช่วงปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าๆนะครับซึ่งเครื่องเหล่านี้อยู่ที่สำนักงานกสทช.หรือกรมไปรษณีย์โทรเลขในเวลานั้น
ค่ะ
พระองค์ท่านเนี่ยทรงศึกษาอย่างละเอียดลึกซึ้งเนื่องจากว่าอ่านภาษาอังกฤษได้เหมือนเจ้าของภาษาสเปคต่างๆของเครื่องเนี่ยโดยละเอียดแต่เนื่องจากในขณะนั้นความรู้ทางภาษาอังกฤษของเจ้าหน้าที่ของกรมไปรษณีย์โทรเลขก็ไม่ได้ลึกซึ้งอะไรมาก
อืม ค่ะ
พระองค์ท่านส่งลงมาติดต่อกับเครือข่ายสายลมเป็นประจำเพื่อจะส่งให้คำแนะนำต่างๆนะครับให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับทราบถึงฟังก์ชันต่างๆที่ยังใช้ไม่เป็น
ค่ะ ค่ะ
ก็จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่าง
อื
เต็มประสิทธิภาพ
ม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เกิดวาตภัยที่จังหวัดราชบุรี เครือข่ายวิทยุสมัครเล่นไม่สามารถชี้ชัดพื้นที่เพื่อเข้าช่วยเหลือได้ เพราะระบบสื่อสารไม่ชัดเจน เนื่องจากมีภูเขาหรือที่สูงบังสัญญาณ พระองค์ทรงติดต่อเข้ามาที่ศูนย์สายลม ภายใต้พระนามเรียกขาน VR ศูนย์ศูนย์เก้า และพระราชทานคำแนะนำ
สายลม VR ศูนย์ศูนย์เก้าถ้าหากว่าอยากให้มีกำลังสูงขึ้นไปก็อาจจะต้องเร่งแรงไปไปหน่อย ถ้าอยากให้เต็มที่เช่น
พระองค์ทรงแนะนำให้ไปตั้งอุปกรณ์และเสาทวนสัญญาณด้วยรถโมบาย โดยไปจอดในที่สูง เพื่อขยายสัญญาณ และทำให้เกิดการติดต่อสื่อสารครอบคลุมได้ ที่สุด อุปสรรคของการสื่อสารถูกขจัดไป การเข้าช่วยเหลือประชาชนจึงประสบผลสำเร็จค่ะ และศูนย์สายลมในวันนั้นก็ยังคงดำเนินงานมาจนทุกวันนี้ คนที่นั่นยังคงเล่าขานเรื่อง VR ศูนย์ศูนย์เก้า จากรุ่นสู่รุ่น
เป็นความใฝ่ฝันว่าอยากจะมาทำงานตรงนี้ แล้วเมื่อเมื่อมาทำแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าดีใจที่ภูมิใจที่ได้มาทำค่ะ
เราเคยหวังไหมคะว่าเข้ามานั่งทำงานที่ศูนย์สายลม แล้วจะได้มีโอกาสได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์
หวังทุกวันค่ะ
อืม
หวังมากว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เป็นเหมือนรุ่นพี่ที่เคยอยู่ศูนย์
อืม
แต่ว่าตอนนี้ความหวังมันก็เปลี่ยนไปแล้ว เราก็จะทำตามสิ่งที่พ่อเคยสอนไว้
เราก็มาแปลเปลี่ยนเป็นพลังใจ
ใช่ค่ะ จะยึดตามหลักที่ท่านทรงเคยทำให้เราดู เป็นเป็น เป็นกำลังใจผลักดันให้เราอยู่ตรงนี้อะค่ะ แล้วก็ทำสิ่งที่ที่พี่ๆเขาทิ้งเอาไว้ให้ดำเนินต่อไป
พระองค์ทรงใช้วิทยุสื่อสารในการสดับตรับฟังข่าวสารและทุกสุขของพสกนิกร และนี่คือพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สวัสดีค่ะ